ไปกันที่พัทยากันหน่อย อยากให้ผู้ชมมาดูข่าวนี้ตกใจมากเลยคุณผู้ชมคิดดูว่ามีการขายยาเสพติด ซื้อง่ายขายคล่องมากเลยครับ นักข่าวเราไปซุ่มดูเลยตั้งกล้องดูด้วยนะคุณผู้ชมครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เชื่อไหมว่ามีคนมาซื้อยาบ้าเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบ คน
โอ
ตายแล้ว
้
เป็นแบบตลาดสดแล้วมั้งเนี่ยไปทำเหมือนเป็นซื้อผักซื้อปลากันไปได้
ใช่ฮะชาวบ้านรู้นักข่าวรู้แต่มีอยู่คนไม่รู้ฮะเป็นใครผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามข่าวนี้กันเลยฮะ
ค่ะ
นี่นี่มันต้องยาตรงนี้นี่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 ไอ้ตู้สีชมพูเนี่ย อืม
โอ้นี่คือการทำหน้าที่ของนักข่าวผู้ชมที่เขาเขาแอบถ่ายนะเห็นเลยนี่นี่ลูกค้ามาซื้อแม่ค้ามาขายมีทั้งคนขี่รถจักรยานยนต์มาเดินมาซื้อครับที่บอกว่านักข่าวรู้ชาวบ้านรู้
ค่ะ เอางั้นดิฉันรู้แล้วว่าอีกคนนึงที่คุณบอกว่าไม่รู้คือใครเพราะก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าอ้าวในเมื่อรู้กันหมดทุกคนแล้วหนึ่งคนที่ไม่รู้ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
ใคร ตำรวจไม่รู้
อ่า
หรือรู้อยู่แต่กำลังวางแผนการจับกลุ่มหรือเปล่า
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมเนี่ยน่าตกใจจริงๆอ่ะแล้วนี่คือภาพที่เราแอบถ่ายนะแล้วเดี๋ยวอยากให้ฟังข่าวนี้ให้จบเลยเพราะว่านักข่าวของเราไปคุยกับลูกค้าด้วยอ่ะไปคุยกับคนมาซื้อยาด้วยให้ข้อมูลยังไงบ้างเดี๋ยวมาติดตามข่าวนี้กันคุณผู้ชมน่าสนใจจริงๆทีมข่าวตั้งกล้องแอบถ่ายอย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมนะแค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีคนมาซื้อยาเสพติดไม่ต่ำกว่าสามสิบคนคนขายก็ถือถุงยาเลยอ่ะไม่ใช่ยารักษาโรคนะเป็นยาบ้าครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่แล้วดูเขามัน มัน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 ดูเปิดเผยกันมากเลยอะนะคะดูสิคะ
เนอะ โจ่งแจ้งมากเลยอ่ะนะแล้วก็มีทั้งไอซ์ด้วยนะครับตักขายแบ่งขายใส่ถุงแบบนี้เลยจุดนี้อยู่ใต้ต้นโพท้ายซอยสามชายหาดจอมเทียนพัทยาหมู่สิบสองอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปลงพื้นที่สังเกตการณ์แล้วไปตามคนซื้อยาเสพติดรายหนึ่งด้วย
ค่ะ
เพื่อสอบถามครับคุณผู้ชมมาฟังมาถึงตรงนี้อาจจะงงว่าอู้เดี๋ยวนี้ไปถามคนซื้อยาบ้าได้แล้วเหรอเขายอมเปิดเผยให้ข้อมูลกับทีมข่าวเลยเหรอ
อยากฟังกันนะ
ยอมรับนะว่ามาซื้อยาบ้าถามตรงๆเลยยาบ้าที่ซื้อเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่เม็ดละห้าสิบบาทครับ
ค่ะ
ที่เราเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้เนาะ
พูดดังๆ พูดดัง
ดับเบิลยู วาย ค่ะ
เราเราเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
แล้วซื้อกี่ครั้งแล้วพูดเรื่องจริง
ซื้อบ่อยไหม
หนูจำไม่ได้พี่
อืม
มีตังก็ซื้อแต่ว่าหนูไม่ค่อยมีตังค์หรอกจ้ะ
แล้วเราเดินไปอย่างเงี้ยเขาขายให้หมดเลยเหรอ
หนูก็ไม่
หรือว่าเรามีเจ้าประจำอยู่แล้ว
ถ้าไปเจอใครก็ถามว่ามีไหมถ้าถ้าเขาไม่มีแล้วก็ไม่ซื้อถ้าใครมีแล้วก็ขอซื้อค่ะ
อืมแล้วเขาก็จะให้ขายให้เรา
แล้วที่ผ่านมาจุดนี้เคยประสานไปยังเจ้าหน้าที่ในพื้นที่แล้วนะครับนะชาวบ้านบอกว่าก็ไม่ได้เห็นมีการปราบปรามอย่างจริงจังฮะคือเหมือนปล่อยให้ขายกันเป็นแบบนี้แล้วเกรงว่าจะกระทบต่อภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยาด้วยนะครับก็หวั่นว่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมให้กับลูกหลานในพื้นที่แล้วนี่คือมันมันมันจะ มันจะสลดกับเรื่องอะไรก่อนดีคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ซื้อขายกันเหมือนขายของในตลาดสดเลย
ค่ะ
แล้วกลางวันแสกๆด้วยแล้วจะยิ่งกลางคืนจากขนาดไหน แล้วเป็นแบบนี้มานานแล้วหรือยัง
ค่ะ
ดังนั้นตำรวจในพื้นที่ต้องออกมาชี้แจงการทำหน้าที่หน่อยนะครับ
ใช่ แต่คืบหน้าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่พอเป็นข่าวแบบนี้เนี่ยก็ลงพื้นที่แล้ว
ว่าท่านทำยังไง
แล้วก็ไปกวาดล้างได้จริงๆเพราะปรากฏว่าพอเห็นภาพนี่มันน่าตกใจจริงๆ
ค่ะ
เออ
คนเสพคนขายนี่คือมัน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 เยอะมากเลยอะค่ะ
มันลุมมาตุ้มกันตรงนั้นอะ
ดูเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย
ค่ะ
เนาะ
เออ
นะคะ
อ๋อ
น่าห่วงนะคะ อยู่กลางชุมชนเลยแบบนี้นะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ